กลับมาแล้วกับ challenge ขนมอาหารเผ็ด วันนี้ติได้สั่งขนมจาก TikTok มาหลายแบบเลยอ่าคลิปนี้จะมีวิธีแก้เผ็ดแต่ละอย่างด้วย เรามาดูกันดีกว่าว่าแก้เผ็ดแบบไหน work ที่สุดกับทุกคน ขนมแปลกๆเพียบเลยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องขันติแล้วไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขันติ วันนี้เราจะมากินขนมเผ็ดจาก TikTok มาดูกันว่าอันไหนจะเผ็ดกี่คะแนนความคิดเห็นจากตินะครับ คลิปนี้ใครชอบกินเผ็ดหรือไม่ชอบกินเผ็ดคอมเมนต์ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้และกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจ ถ้ากดไลค์ถึงติจะหาของเผ็ดยิ่งกว่านี้มากินไปเรื่อยๆเลยครับขนมเผ็ดเฉยๆก็จะธรรมดาไปเดี๋ยววันนี้ติมีวิธีคลายเผ็ดมาให้ดูด้วยครับว่าวิธีไหนจะดีที่สุด อันที่หนึ่งว้าวหมึกกรุบซันซู รสเผ็ดมาก หมึกกรุบสูตรดั้งเดิม กลิ่นหมาล่าครับ เต็มสิบติให้ห้าหมึกกรุบสูตรเผ็ดมาก ว้าวสีใกล้เคียงกับสูตรดั้งเดิมนะ อืม กรุบแซ่บซีดเริ่มแล้ว ความเผ็ด ติให้แปดเต็มสิบไงบ้าง
มีวิธีหลายอย่างเลย เช่น ดื่มนม กินข้าวสวย หรือขนมปัง เพราะมันจะช่วยดูดซับความเผ็ด และลดการระคายเคืองของลิ้น หรือจะลองกินผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวอย่างมะนาว สิ่งสำคัญคือควรหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำเปล่าธรรมดาหรือน้ำเย็น เพราะมันจะทำให้ความเผ็ดกระจายทั่วปากมากขึ้น
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลองกินนมกันก่อนเลยครับ
ลองจิบนมดูนะ น่าจะช่วยบรรเทาความเผ็ดได้
เอ๊ะนมนมโอ้นมนมมีแบบนี้ด้วยยังไม่เปิดอืม หุย ทุกคนนมช่วยได้ครับอันต่อไป Cheetos Flamin' Hot Crunchy Flavor ว้าวสีแดงมากทุกคนคนมีความแดงเคลือบไว้แบบนี้เลยอ่ะมันต้องเผ็ดมากแน่เลยอ่ะ อืมจะมีความเปรี้ยวๆด้วยนะ อืมเผ็ดไม่มากนะเดี๋ยวต้องกินเรื่อยๆครับ
พริกที่เผ็ดที่สุดในโลกคือพริกแคโรไลนารีเปอร์ซึ่งอยู่ในสหรัฐอเมริกาครับ ความเผ็ดของพริกนี้วัดได้สูงถึงประมาณ สองจุดสอง ล้าน Scoville Scoville Heat Units เรียกได้ว่าเผ็ดสุดๆเลย
โอ้ถ้าใครชอบกินเผ็ดนะทุกคนไปลองอันนั้นน่าจะไม่รอดและรู้จักพริกประเทศไทยไหมว่าพริกประเทศไทยเป็นพริกอะไรบ้างที่เผ็ดที่สุดในไทย
ที่เผ็ดที่สุดในประเทศไทยคือพริกกะเหรี่ยง หรือที่เรียกกันว่าพริกขี้หนูสวนครับ พริกชนิดนี้มีขนาดเล็กแต่เผ็ดมาก นิยมนำมาใช้ในการทำอาหารไทยหลายเมนู เพราะนอกจากจะเพิ่มความเผ็ดแล้ว ยังเสริมรสชาติและความหอมให้กับอาหารด้วย
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้เผ็ดอันที่สองกันเลยครับ
ขนมปังครับ
ทุกคนนี่เลย เอาจริงนะอันเนี้ยถือว่ามันเป็นเผ็ดที่แบบโอเคถ้าระดับเผ็ดระดับสิบนะติให้อันนี้นะอันนี้สี่แค่นั้นแต่ว่าเราก็จะมาแก้เผ็ดกันด้วยขนมปัง อืมอืมตัวขนมปังจะช่วยครูดความเผ็ดที่มันอยู่แบบรอบๆในปากเราอะทำให้กลบเข้าไปแล้วก็ทำให้ความเผ็ดอะจางลงไวมากทุกคน ว้าวโอ้โหสี แก คนดูความที่เขาคุมใส่ดิ เปรี้ยวมาก อืมเหมือนกินต้มยำ โอ้เปรี้ยว ความเผ็ดนะทุกคนแค่ เปรี้ยว ความเผ็ดให้หนึ่งเปอร์เซ็นต์จากสิบ แต่มันเปรี้ยวมาก อืมเหมือนกินมะนาวเลยอ่ะ อะไรกันเนี่ย <laughs> วิธีการดับเผ็ดอย่างที่สามคืออะไรครับ
มะนาวครับ
มาลองกินมะนาวกันทุกคน เอ้ย โอ้เปรี้ยว นี่มันกินเผ็ดหรือกินเปรี้ยววะเนี่ย ว้าว ถังถังเกี๊ยวโคตรกรอบสไปซี่คูณสอง มาแล้ว โอ้ โอ้ยเยอะนี่ดูจากแผ่นและสีแล้วดูไม่น่าเผ็ดเท่าไหร่นะทุกคน อืม มัน อืมเป็นรสแบบมาม่าเผ็ดจริง อุ้ยแรงมากมันพอโดนน้ำลายแล้วมันมาเผ็ดอ่ะ เธอ เพราะพอโดนน้ำลายไม่เผ็ดอ่ะ วิธีแก้เผ็ดอย่างที่สี่คืออะไรครับ
น้ำตาลครับ
เดี๋ยวเราเอาน้ำตาลมากันเลยครับ ความเผ็ดนี้นะครับจากสิบติให้เจ็ดครับแล้วจะฉันไอ้แพ้เผ็ดก็เผ็ดจะแก่ก็แก่ไม่ได้ อืม ทุกคนความหวานสู้กับความเผ็ดช่วยได้จริงแต่ว่ายังมีความร้อนแสบในปากอยู่ครับอันนี้ติว่าให้ผ่านแต่เบาหวานน่าจะกินต่อ <laughs> มันฝรั่งเผ็ด ghost pepper นี่คือเหงื่อ จากความเผ็ดจริง มา สามรส เอ๊ะ เอ๊ะคนอาจจะแบบว่าก็เคยกินแล้ว ghost pepper แต่ติจะมากินรสชาติรวมกันในครั้งเดียวครับ แก โอ้ my god อู้ว้าว อันเนี้ยเผ็ดที่สุดแหละ แล้วก็อันนี้พอๆกันมันเผ็ดยันคอเลยอะวิธีแก้เผ็ดอันดับที่ห้าอย่างที่ห้าคืออะไรครับ
ไอศครีมครับ
ไอศครีม ว้า ครีมแตงโมว้าว อืมเย็นเป็นน้ำแข็ง อืม อืมความเย็น ทำให้ความชาเกิดขึ้นทำให้ความเผ็ดลดลงและความหวานของไอศกรีมก็เหมือนที่เรากินน้ำตาลนะทุกคนทำให้กลบความเผ็ดได้ไอศกรีมช่วยได้จริงครับ อ๋อ มันฝรั่งทอดกรอบรสเผ็ดตาย เมื่อกี้เลยเผ็ดว่าเราแรงแล้วนี่คือมันฝรั่งรสเผ็ดตาย โอ้โหสี อืม ไม่ได้เวอร์นะ กลืนเข้าไปปุ๊บมันจะมีความละมุนเค็มๆกรอบๆนัวๆหอมๆหอมกลิ่นพริกเครื่องเทศแล้ว แล้ว แล้วมันก็เผ็ดขึ้นมาด้วยความที่เราเจอมาหลายด่านแล้วด้วย แล้วก็แก้เผ็ดแล้วก็เผ็ดแล้วก็แก้เผ็ดอะแสบท้องแล้วเนี่ย โอเคการแก้เผ็ดอย่างที่หกครับ เออ ทุกคน คือถ้าติกินเกลือโอ้โห คือถ้าติกินเกลือไปแล้วแบบอ่ะมันก็ต้องช่วยแหละ เป็นไตไม่ได้ช้อนเล็กๆก่อน สรุปก็คือ มันเหมือนมะนาวเลยคือความเค็มมากลบแค่ในช่วงนั้นแต่พอเสร็จมันก็ยังมีความเผ็ดร้อนของความเผ็ดอยู่กับทุกคนอ่ะเจ้ามันฝรั่งตัวนี้ถ้าติให้เผ็ดนะครับเต็มสิบติก็ให้เก้าเลยครับโอ้ยเผ็ดมากไม่ไหวแล้วโอ้นี่ ขนมกรอบรสไก่เผ็ดคูณสอง เฮ้ยจะเป็นยังไงขอให้เผ็ดน้อยๆได้ไหม ขนมเกาหลีรสมาม่าเผ็ดทุกคน มา อืม กรอบหวานแล้วก็กลิ่นกลิ่นพริก อืม ตอนนี้ปากเตี่ยเหมือนเสียเลยอ่ะคือเผ็ดหวานเผ็ดเปรี้ยวเผ็ดวิธีการแก้เผ็ดอย่างที่เจ็ดคืออะไรครับ
ลูกอมครับ
ลูกอมมาลองดูกันทุกคนโอ้ยมันมีอีกชั้นนี่ มันก็ยัง มีความเผ็ดขึ้นมา เหมือน เหมือนความหวานมากบนิดเดียวแต่แบบ ความร้อนในปากทั้งหมด ยังอยู่ ลูกอม ช่วยได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคน แล้วถ้าคนเรากินเผ็ดมากเกินไปจะเป็นอันตรายกับสุขภาพไหมอ่ะ
อาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ครับ เช่นทำให้เกิดอาการปวดท้อง แสบท้อง หรือท้องเสียได้ นอกจากนี้สำหรับคนที่มีโรคกระเพาะอาหาร หรือโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร ควรระวังเป็นพิเศษ และไม่ควรกินอาหารเผ็ดในปริมาณมากครับ
ฉะนั้นเราทุกคนนะครับก็ต้องกินของที่มีรสชาติเผ็ดในปริมาณที่พอเหมาะอร่อยกินได้ครับแต่บริโภคแต่พอเหมาะครับ
ใช่แล้วครับ การกินอาหารเผ็ดแบบพอเหมาะ จะทำให้เราได้รสชาติที่อร่อย และมีความสุขโดยไม่เสี่ยงต่อสุขภาพครับ
คลิปนี้นะครับติก็ขอลาไปก่อนแล้วใครที่มีขนมเผ็ดอะไรที่เจอใน TikTok อีกก็สามารถแท็กหรือคอมเมนต์ติมาได้นะครับแล้วก็บางอย่างติก็จะปักตะกร้าไว้ให้นะครับสามารถกดสั่งได้ในช่องนี้เลยคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าขออนุญาตไปกระโดดน้ำทั้งสองตู้มครับไปแล้ว